กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อหนึ่งท่อสองท่อสามนิ้ว บางส่วนนะครับยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับบั้งที่หนึ่งอินซี่หนิงนะครับ <laughs> ขนาดท่อสอง หกสิบห้าเบอร์เดียวได้สองร้อยสามสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งแรกกระโดนซะแล้วนะครับบั้งที่สองเพชรมิ่งเมืองขนาดท่อสองนะครับเก้าสิบห้า สามร้อยห้าวินะครับราคาสูงเหลือเกินนะครับสามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับผ่านห้าวินะครับโอ้โหสุดยอดนะครับเก่งคักเพชรมิ่งเมืองบอธรรมดานะครับบั้งที่สามแรงมาเซขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแปดสิบเพียงสองร้อยนะครับได้สองร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่น้องใหม่ขนาดทอสองครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้านะครับน้องอุ๋งอิงนะครับขนาดทอสองนะครับห้าสิบเบอร์เดียวได้ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านน่าจะหางขาดนะครับบั้งที่หกซุปเปอร์แจ็คนะครับผมอ่าซุปเปอร์แจ็คหรือซุปเปอร์เอ็กนะครับ ซุปเปอร์เอ็กนะครับขนาดทอสองนะครับ หกสิบเบอร์เดียวได้ห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เจ็ด คนเศร้านะครับขนาดทอสอง ห้าสิบ หกสิบได้สามร้อยสิบสามคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ แปดนะครับช้างเผือกนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยห้าสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่เก้านะครับ พอเสือนะครับขนาดหนึ่งนิ้วเก้าสิบห้า สิบวินะครับเด็กเก้าสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบธิดาฟ้าประธานขนาดทอสองนะครับ สามสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดเทพจันทร์นะครับขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเก้าสิบ เพียงนะครับเพียงสองร้อยได้สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสองครับหมู่เจ็ดขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ สองร้อยห้าวิถึงสองร้อยสิบห้าวิได้สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสามนะครับบิ๊กต้อมขนาดทอสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่สิบสี่นะครับเจอ้อมนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบสองได้สามร้อยพอดีผ่านนะครับบั้งที่สิบห้าโอรสสวรรค์ขนาดทอสามนะครับบั้งไฟหมื่นนะครับยี่สิบเบอร์เดียวนะครับได้ สามร้อยสิบห้าคะแนนแพ้ห้าวินะครับ บั้งที่สิบหกสาวชัยภูมินะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยหกสิบคะแนนแพ้สิบวินะครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับสตงขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบแปดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบแปดนะครับมีบุญบวกอ่ามีบุญขนาดทอสองนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนเจ้าหมวกนะครับบั้งที่สิบเก้าเสียบาทนะครับขนาดทอสอง แปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบลูกข้ามบอขนาดทอสอง หกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยห้าสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสราชวงศ์นะครับ ขนาดทอสอง สามร้อยเก้าวิถึงสามร้อยสิบเก้าวินะครับผมราคาสูงลิบลิ่ว กะบืนเจ้าได้นะครับสามร้อยสิบเก้าบ่แม่นบืนเจ้านะครับเกือบกินหัวพุ่นแล้วนะครับ ได้สามร้อยสิบเก้าคะแนนเจ้าหมวกนะครับเกือบไปแล้วนะครับผมมา บั้งที่ ยี่สิบสองนะครับนครหลวงนะครับขนาดทอสอง แปดสิบเพียงสามร้อยได้สองร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสามนะครับธนวัฒน์นะครับขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับ ของท่องนะครับขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่ยี่สิบห้านะครับช้างเผือกนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบหกบุรีรัมย์ขนาดทอสอง ห้าสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยหกสิบเจ็ดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เอ่อ กทมขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดอ่ากุญแจเพชรนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้านะครับเทพประดิษฐ์นะครับขนาดทอสอง แปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามสิบโอรสสวรรค์นะครับขนาดทอสอง แปดสิบสี่ สี่ แปดสิบสี่ สี่วินะครับได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับโอ้ราคาสูงคักนะครับบั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับ มิตรภาพนะครับขนาดทอสอง เก้าสิบสอง สามร้อยสองวิได้สามร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับราคาสูงกับผ่านนะครับเก่งคักนะครับบั้งที่สามสิบสองนะครับ ชัยภูมินะครับขนาดทอสอง หกสิบห้า เจ็ดสิบได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสามครับเทพไก่น้อยขนาดทอสองนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบได้ร้อยคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสี่บุรีรัมย์นะครับขนาดทอสองนะครับห้าสิบเบอร์เดียวได้ร้อยสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ สามสิบ ห้านะครับหนุ่มกุดชุ่มนะครับขนาดทอสอง เก้าสิบห้า สามร้อยห้าวิได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับราคาสูงเกินไปนะครับเกือบกับบ่ได้แพ้เลยนะครับบั้งที่สามสิบหกครับสีเมืองใหญ่นะครับผมขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยแปดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเจ็ดอ่ะ ขุนเมืองงามนะครับขนาดทอสองนะครับหกสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยแปดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบแปดกรุงอีสานขนาดทอสอง เจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเก้าช้างเผือกนะครับขนาดทอสอง หกสิบแปดเบอร์เดียวได้สองร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่สิบนครหลวงขนาดทอสอง เก้าสิบสาม สามร้อยสามวินะครับได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเอ็ดขวัญใจนารีนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบ แปดสิบได้ร้อยสี่สิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสองนะครับบัวลิบบึงนะครับขนาดทอสอง หกสิบห้า เจ็ดสิบได้สามร้อยสิบแปดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสามนะครับเพชรมิ่งเมืองขนาดทอสอง เก้าสิบห้า สามร้อยห้าวิได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ สี่สิบสี่นะครับน้องกัปตันขนาดทอสอง เจ็ดสิบ แปดสิบได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบห้านะครับคนมีศิลนะครับขนาดทอสองนะครับแปดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้าได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบหกเจออมนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับอ่ะ บั้งที่สี่สิบเจ็ดของท่องนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบแปดน้องมีบุญนะครับขนาดทอสามนะครับบั้งไฟหมื่นยี่สิบเบอร์เดียวได้ ยี่สิบ ยี่สิบ ห้าสิบนะครับได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านโอ้เจ้านะครับ อ่ะเริ่มอ่านผิดอ่านถูกแล้วนะครับบั้งไฟหลายคักนะครับบั้งที่สี่สิบเก้านะครับ สันเศร้านะครับขนาดทอสามนะครับอ่ะสามร้อยสิบห้าถึงสามร้อยยี่สิบห้าได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับโอ้เก่งคักนะครับบั้งที่ห้าสิบนะครับเพชร เชียงขวัญนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบเอ็ดนะสอราชวงศ์นะครับสอราชวงศ์ขนาดทอสองนะครับผมสามร้อยเก้าวิถึงสามร้อยสิบเก้าวิได้สามร้อยเก้าวิเก้าเจ้าเกิบนะครับบืนไปเจ้าเกิบจนได้นะครับบางก้อนหน้านี้เจ้าหมวกบัดนี้เจ้าเกิบนะครับผมมือนี้บ่มานแต่ก็บ่เสียนะครับเจ้าได้ทั้งสองบังนะครับสอราชวงศ์เก่งคักนะครับบังที่ห้าสิบสองนะครับ พัทยาขนาดทอสามนะครับสามสิบ หกสิบได้สี่ร้อยยี่สิบสามคะแนนปฏิโทหวานจ้วยนะครับบังที่ห้าสิบสามเจ้าฟ้านะครับขนาดทอสอง หกสิบหกเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบสองคะแนนผ่านนะครับบังที่ห้าสิบสี่นะครับ พญาแดงนะครับพญาหยังนะ <laughs> พญานาคบ่ขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบังที่ห้าสิบห้านะครับเสียบาทนะครับ ขนาดทอสองนะครับแปดสิบเบอร์เดียวนะครับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับโอ้โห ไม่ผ่านนะครับ บังต่อมานะครับบังที่ห้าสิบหกนะครับโพสีขนาดทอสอง เก้าสิบ เก้าสิบห้าได้สามร้อยพอดีผ่านห้าวินะครับแก้วนะครับบังที่ห้าสิบเจ็ดนะครับหอมแดงขนาดทอสอง หกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านนะครับบังที่ ห้าสิบแปดนะครับเจ็ดแก้วนะครับขนาดทอสอง ห้าสิบห้า หกสิบได้สองร้อยเก้าสิบสองคะแนนผ่านนะครับบังที่ห้าสิบเก้าน้องพันลมขนาดทอสอง หกสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบังที่หกสิบนะครับเทพศักดาขนาดทอสอง ห้าสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบังที่หกสิบเอ็ดกุญแจเพชรขนาดทอสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยเก้าสิบสามคะแนนผ่านนะครับ บังที่หกสิบสองอำชัยขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบังที่หกสิบสามนะครับเทพประดิษฐ์นะครับขนาดทอสอง แปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบังที่หกสิบสี่นะครับโชคน้ำชัยขนาดทอสามบังไฟหมื่นนะครับราคาสามร้อยยี่สิบถึงสาม ร้อยสามสิบ นะครับได้สามร้อยเจ็ดคะแนนแพ้นะครับผมอ๋อเจอระเจิกนะครับผมมาไม่ไหวหนักเลยนะครับผมอ่ะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ